พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรบ้านน้ำแจ้งพัฒนาจังหวัดพิษณุโลก วันนี้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์องคมนตรีเป็นประธานในพิธีพระราชทานความช่วยเหลือในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานความช่วยเหลือแก่ราษฎรบ้านน้ำแจ้งพัฒนาตำบลนาบัวอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกซึ่งได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานความช่วยเหลือ โอกาสนี้องคมนตรีผู้แทนสำนักราชเลขาธิการผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกและผู้แทนหน่วยงานต่างๆได้ร่วมมอบถุงพระราชทานจำนวน600ถุงแก่ราษฎรในพื้นที่บ้านน้ำแจ้งพัฒนาและมอบพระบรมฉายาลักษณ์และพระฉายาลักษณ์หนังสืออุปกรณ์กีฬาแก่ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่จำนวน5แห่งณโรงเรียนบ้านนาบัวพิทยาอำเภอนครไทย ในการนี้หน่วยแพทย์จากโรงพยาบาลรามาธิบดีได้ออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการรักษาพยาบาลโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมแก่ราษฎรในพื้นที่รวมทั้งหน่วยงานต่างๆอาทิสำนักงานอัยการสูงสุดได้ร่วมให้ความรู้ด้านกฎหมายแก่ประชาชนในพื้นที่เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลด้วย ช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยขอเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อเฉลิมพระเกียรติและด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
การสร้างสรรค์ความเจริญก้าวหน้าทุกอย่างนั้นต้องเริ่มต้นที่การศึกษาพื้นฐานเดิมก่อน เมื่อได้ศึกษาทราบชัดถึงส่วนดีส่วนเสียแล้ว จึงรักษาส่วนที่ดีที่มีอยู่แล้วให้คงไว้ แล้วพยายามปรับปรุงสร้างเสริมด้วยหลักวิชา ด้วยความคิดพิจารณา อันประกอบด้วยเหตุผลและความสุจริตจริงใจ ให้ค่อยเจริญงอกงามมั่นคงบริบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นไป พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จบข่าวในพระราชสำนักดิฉันสิริสวภาเอกเอี่ยมศิลป์ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ